เอ้า นายยายชมพู่อยู่ไสล่ะ จังไดล่ะบัดนี้กลับจังไดล่ะบัดนี้ ลืมสูตร กลับจังไดล่ะ มากันหรือยังนี่อย่าเพิ่มมาอย่าเพิ่มมา <laughs> เดี๋ยวสิกลับเห็นหน้ายายชมพู่ก่อน <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่ <laughs> อย่าเพิ่มมาอย่าเพิ่มมาพี่น้อง <laughs> อย่าเพิ่มมาอย่าพูดตากผ้าตั้งนั้นมันเห็นกางเกงในนั่นน่ะเห็นบ่ <laughs> อย่าเพิ่มมาเด้ออย่าพูดกลับหน้าเห็นหน้าเจ้าของกันมันเฮ็ดผิดสูตรไง <laughs> แล้วสแมนแตนบ่เฮ็ดผิดสูตรปันเรายังลอง เฮ็ดผิดสูตรปันเรารองยาวโลดบ่แล้วสแมนแตนเลยเดี๋ยวได้กลับหน้าก่อนแป๊บนึง โอ้ <laughs> เลิศสแมนแตนเลยมาแล้วมาแล้วมันเฮ็ดผิดสูตรไงกลับหน้าผิด <laughs> เลิศสแมนแตนเลย มามามาซอยกันซอยกัน Hi watching from New York. Thank you so much. Hello, how are you, idol? I'm fine, thank you. And you? โอ้ยลืมลืม สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ <laughs> เลยสมันตันเลย <laughs> สุขสันต์วันเสาร์ไม่รู้วันนี้วันเสาร์ปะ Happy Happy Sunday Happy Sunday to everyone. Happy Sunday Happy Sunday to everyone. Happy Sunday Happy Sunday to everyone. Happy Happy Sunday Happy Sunday to everyone. เลยจะเป็นแต่เลย <laughs> เสาร์วันเสาร์วันเสาร์แปลว่าวันอย่าง Saturday บ่ Saturday วันเสาร์กับ Saturday Happy Happy Saturday Happy Saturday to everyone. Happy Saturday Happy Saturday to everyone. Happy Saturday Happy Saturday to everyone. Happy Happy Saturday Happy Saturday to everyone. คนบ้ายังร้องเพลงม่วนแท้เพราะ <laughs> เลิศเป็นแต่เลย คนบ้าคนปัญญาอ่อนอะไรร้องเพลงเพราะจัง <laughs> เลิศเป็นแต่เลยเบ้าทำได้เหมือนยายชมพูไหมเพิ่นน่ะเลิศเป็นแต่เลย <laughs> เลิศบ่เลิศบ่นับต้อยเข้ามาต้อยเข้ามาเบ้าจังสิเห็นความงามชัดเบ้าสิได้เห็นตีนกาตีนกบตีนเขียดตีนผัวอยู่นั่นนี่มีหมดมีหมดชุดตีนอรดก่อนละเงืด <laughs> แล้วใส่มันแต่เลย สบายดีกันเนาะจ้าพี่น้องสุขุสุขคนอ่านคอมเมนต์ก่อน สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ ติดตามยายตลอดชอบยายเพลินดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีครับยายชมพูสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะยายชมพู สวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ beautiful ขอบคุณมากๆนะคะ thank you so much สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะยายชมพูสวัสดีนะค่ะอากาศดี อากาศดีบ่มีลมเลยเห็นบ่แต่แดดออกแต่ว่ามันสิแบบเย็นแน่จักหน่อยไงแดดออกไหมเห็นบ่แดดออกแซเลสิมีแบบว่าอ่า อากาศมันสิหนาวใจจักหน่อยนะ มันเข้าไปพวกอ่าอ่าเขาเรียกว่าอ่า autumn autumn ก็หมายถึงว่ามันเป็นช่วงอ่า ฤดูใบไม้ผลิแม่นบ่ <laughs> ฤดูใบไม้ผลิแม่นบ่มันก็สิแบบอากาศหนาวแน่ร้อนแน่จังซี่นะอืม I'm fine here. Ready to sleeping now. Oh, nice to uh, what นะ uh nice have a nice sweet dream. Have a nice sweet dream. Have a good sweet dream. Okay. And see you again tomorrow. <laughs> If you if you not try it yet, you can talk with me now. Not sleep yet. Okay. Now in Australia, Melbourne, about two thirty. Two thirty go to dentist. <laughs> Two thirty go to dentist. <laughs> เลิศสมันตันเลย ติดตามยายมานานเพิ่งได้ทันไลฟ์สดชอบมากขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะยายชมพูอยู่แฟนคลับ from ยะลาฮิ <laughs> ยะลาฮิ <laughs> สวัสดีค่ะ วันเสาร์จ้ายายชมพูขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้วันเสาร์ก็ happy happy Sunday happy Sunday to everyone วันเสาร์ก็ต้อง Saturday อืม Saturday Sunday Sunday ก็คือ มื้ออื่น มื้ออื่น Sunday ก็คือวันอาทิตย์บ่อืมสมัยก่อนน่ะว่าภาษาอังกฤษบ่เป็น Monday Monday Tuesday เห็นบ่ Monday Tuesday Wednesday Thursday เห็นบ่ Friday แม่นบ่อืม Saturday Fun เอ่อ Sunday แม่นบ่ไล่บ่ถูกไล่ผิดไล่ถูกพี่น้องบัดเดี๋ยวนี้ได้หมดแล้วเพราะว่า original เก่งไง <laughs> เลยใช่ไหมแต่เลยนับหนึ่งถึงร้อยก็ได้เด้ภาษาอังกฤษน่ะเออเห็นบ่อืมบ่ one and one hundred เลยใช่ไหมแต่เลย สวัสดีครับยายชมพูคิดถึงนะคะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ คนน่ารัก สวัสดีค่ะยายชมพูสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะยายชมพูสวัสดีนะคะ I'm watching from Korea. Oh, thank you so so much. Thank you so much. เห็นบ่อ่านภาษาอังกฤษก็เป็นเด้เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่อืมเห็นว่าเป็นคนแบบว่าบ่เต็มบาทปัญญาอ่อนคือแฟนคลับดาน อ่านภาษาอังกฤษก็เป็นเด้ คนที่ปัญญาแข็งอ่านบ่ได้บ่ภาษาอังกฤษน่ะ <laughs> ที่ว่ายายชมพูปัญญาอ่อนน่ะเห็นบ่ <laughs> อากาศ อากาศดีไหมทางนู้น อากาศดีอยู่จ้าเห็นบ่บ่ได้ด่าผู้ใดได้อากาศน่ะ <laughs> ไม่ได้แฟนคลับมาด่ายายชมพู่อากาศดีดีอากาศบ่ได้ด่าผู้ใดเลยเห็นบ่ <laughs> แล้วจะมันแต่เลย อากาศดีแต่ว่าแบบว่าลมจากน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งมื้อนี้มีลมน้อยหนึ่งแล้วกับแบบว่ามันสิอากาศหนาวจักน้อยไหมจ้ากี่องศาบ่ฮู้คือกันจ้าว่ากี่องศา อืมบ่ได้เบิ่งข่าวไหมจ้ามื้อเช้าว่ากี่องศายายวันเสาร์สีม่วงเปลี่ยนไป อันนี้เป็นสีฟ้า อืม สีฟ้ามาสีฟ้าคือท้องฟ้าเห็นบ่เห็นบ่ท้องฟ้าสีฟ้าเห็นบ่บ่นะบ่เลยสิเป็นแตนบ่บ่กล้องกล้องเงยก็ได้ <laughs> พวกเจ้าก็เห็นกล้องเงยบ่บ่ยกล้องเงยก็ได้บ่ยกล้องเงยหน้ากล้องเงยหน้าเบิ่งท้องฟ้าเบ้อเลยสิเป็นแตนเลย <laughs> สวัสดีครับยายชมพูคนงามสวัสดีนะค่ะทำงานบ้านเสร็จแล้วหรือครับ เสร็จแล้วค่ะทำงานบ้านเสร็จแล้วทำคลิปทำคลิปวิดีโอกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มีเวลาไม่มีอะไรทำก็เลยมาออนสดคุยกับแฟนคลับนะ คะ ฮ้อนบ่ยายไปแบบว่าคันนั่งตากแดดก็ฮ้อนอยู่แต่ว่าคันนั่งในฮ่มมันสิหนาวแหน่จักหน่อยบ่คันนั่งตากแดดนี่เห็นบ่แดดมันออกแสลนี่มันสิฮ้อนหน้าผากมันสิเหลี่ยมมงมงอืมบ่ก็เลยแบบว่าบ่นั่งตากแดดแหมจ้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะหนาวบ่จ้าอ่า มันสิเย็นแหน่จักหน่อยมันบ่ถึงกับแบบว่าหนาวมันน่ะแบบว่ามันเย็นแหมจ้ามันเป็น บอกบ่ถูกมันบ่หนาวแล้วก็มันบ่ฮ้อนน่ะมันแบบว่าอากาศมันโอเคไงบ่ใส่เสื้อแขนสั้นได้อยู่เนาะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ Beautiful girl good morning here good morning good afternoon here good afternoon สวัสดีค่ะ ยายอารมณ์ดีมวนแท้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายสบายสบาย ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียายชมพูจากเมลเบิร์นค่ะ จากเมลเบิร์นคือกันเด้อค่ะยายชมพูอยู่วันเทน่าซาวอยู่แถวไหนเนาะเมลเบิร์นนี่ สวัสดีค่ะยายชมพูคนงามกี่โมงแล้วครับ ประมาณสี่สามโมงแล้วล่ะสี่สามโมงแล้ว อ่า ดีจ้ายายหนาวแห้งบ่บ่ค่อยหนาวจ้าโอเคบรรอันบรรยากาศอากาศดีมากเลย ยาย ยายอารมณ์ค้างติจ้าบ่อารมณ์ค้างได้มื้อเช้านี่โชคดีอยู่เออบ่อารมณ์ค้างอืมโชคดีอยู่มื้อเช้านี่ <laughs> ได้ได้สองเด้งอยู่ <laughs> ติดตามยายตลอดเลยจ้าขอบคุณมากๆนะค่ะ <laughs> Thank bye my friend good best you too bye bye good best to you สวัสดียาย สวัสดียายชมพูคนสวย สวัสดียายชมพู See you tomorrow see you tomorrow okay แฟนคลับยายชมพูเด้อสวัสดีค่ะ อิจฉานางโอ้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับความรักและก็ความอิจฉาความให้กำลังใจยายชมพูขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะยายมื้อนี้กินอะไร ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวจะอัปโหลดคลิปให้ดูนะคะ สวัสดีได้เบิ่งคลิปกินชูชีบ่นะอัปโหลดคลิปกินชูชีให้เบิ่งว่าหันบ่อืมยางแสบยางนัว <laughs> ด่ากันก็แสบกันนัวบ่เลยใส่แม่นตันเลย <laughs> ว่ายายชมพู่ปัญญาอ่อนว่าซั่นว่ายายชมพู่กินสกมกว่าซั่นว่าอีกล่ะอืมเขากินโชว์เนาะสู่อืม <laughs> เขากินโชว์เนาะ <laughs> เห็นบ่ <laughs> เขากินโชว์เนาะ เห็นบ่อืมปัญญาอ่อนอยู่บ่ก็ปัญญาบ่แข็งได้ล่ะจ้ะปัญญาฉันพูดบ่แข็งปานใดปัญญาอ่อนอยู่ <laughs> เออบ่เพราะว่าปัญญาอ่อนมันดัดง่าย แต่ปัญญาแข็งมันดัดยาก อืมพวกปัญญาแข็งน่ะเว้ายากปากเปียกหน้าด้านหน้ามึนพวกปัญญาแข็งน่ะ แต่ปัญญาอ่อนอย่างยายชมพู่นี่เห็นมันดัดง่าย มันเว้าง่ายอืมมันเว้าง่ายเว้านัวหัวม่วนอยู่ดีมีสุขอยู่ดีกินแซ่บบ่อืมยายสัปัญญาอยากปัญญาแข็งเด้อปัญญาอ่อนคือยายชมพู่เนี่ยล่ะ อืมมันจังผู้จบผู้งามมันจังเลยสมันแตนมันจังเว้าดีเว้าม่วนเว้านัวหัวม่วน กินแซ่บกินนัวบ่ <laughs> ยังก็ว่าคนอีสานกินสมมุกสุรตาสวดวัดไตเพิ่นกินโซ่อืมบ่เห็นติดคลิปหมู่เพิ่นกินโซ่บ่มีแต่คนอีสานเด้อเออคนทางอื่นก็กินโซ่เพิ่นกินโซ่การกินโซ่กับชีวิตความเป็นจริงมันคนละอย่างกันเด้เห็นบ่ เขากินโชว์เข้าใจไหมเขากินโชว์ทำที่แบบทำเขาแอคต้านะรู้จักคำว่าแอคบ่ อืมเขาจักคำว่าแอคบ่คือจังที่เขาแสดงหนังน่ะพวกเจ้าได้เบิ่งหนังเรียงอ่าอสรพิษบ่ เอออินไปน้ำน่ะเบิ่งหนังเราก็อินไปน้ำเพิ่นด่าเพิ่นว่าซั่น <laughs> ตั้งแต่เพิ่นเพิ่นแสดงเพิ่นสิให้แบบว่าให้มันแบบว่าตีบทแตกเข้าใจก็คำว่าตีบทแตกน่ะโอ้ยเออเข้าใจว่าคำว่าตีบทแตกอ่ะอืมนะ อินคักอินคักก็ละครอสรพิษ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะสาปให้เป็นงูเลย เกิดชาตินี้ชาติไหนจะให้เป็นงูเป็นบริวารยายชมพู ไหม ตลอดทุกภพทุกชาติไป เพียง นี่คือ อย่างเนาะ เลือด พรหมจรรย์เลือดของยายชมพูคายออกมาจากปากจะเอาใส่พิษใส่ยายคนนี้ให้มันสาบมันเป็นงูมันจะได้มาเป็นบริวารของยายชมพูตลอดทุกภพทุกชาติไปเพียง ได้เบิ่งบ่อสรพิษนั่นน่ะ <laughs> ข่อยเบิ่งเมื่อคืนนี่ข่อยละคันแขว เออ ข่อยละคันแขวแม่อัน อีโตโกงแม่อีสิเป็นงูแม่มันสิสาบนางเอกสิสาบกับบ่สาบจักเที่ยเว้าอยู่หั่นล่ะคันแม่นยายชมพูนี่สาบไปเป็นร้อยรอบแล้วเห็นบ่แต่ว่าหันสาบบ่ฮอดหนึ่งนาทีเพียงหรอเห็นบ่อันนี้ยังสิเว้าอยู่หั่นล่ะสิสาบเธอให้เป็นอันงูเป็นตลอดชาติทุกภพทุกชาติไปสี่ซื่อๆแหม่โอ้ยบ่สาบจักเที่ยข่อยละเงินยายชมพูสาบเป็นร้อยรอบแล้วโอ้ยข่อยละรุ่นข่อยบ่ได้รุ่นนางเอกเด้เออนางเอกมีตังค้างก็เออเออนางเอกนั่นน่ะบ่เฮ็ดหยังข่อยละเงินบัดงูนั่นน่ะข่อยละมักนางงูงามคือยายชมพูเลยเห็นบ่อืมบ่ปัญญาอ่อนคือยายชมพูเลย <laughs> ตีบทแตกเลือดใช่ไหมแต่นเขาไปเบิ่งข่อยโปรโมทนั่นช่องวันให้เนี่ยเห็นบ่ เขาไปเบิ่งนะเคยเบิ่งบ่หนังนั่นน่ะ <laughs> รีเด้เอออืมขอให้คนที่ด่ายายชมพูนะต้องอ่าพรหมจรรย์สายเลือดของยายชมพูนะจะเป่าเสร็จคาถาอืมแล้วถอดแว่นตาก่อนมองไม่เห็นชัด เมื่อเจ้าข่อยบ่ข่อยมองไม่เห็นชัดเลยพวกเจ้ามองไม่เห็นตาข่อยชัด สิรับตาเสร็จคาถา พรหมจรรย์เลือดของยายชมพูนะคายออกมาจากปากนะจะเสกพรหมจรรย์นี้ให้เข้ากับคนที่เข้ามาด่ายายชมพูให้กลายเป็นงูตลอดทุกภพทุกชาติไปให้กลายเป็นบริวารของยายชมพูเพียง ฉันสั่งอะไรมันต้องได้อันนั้นเพียง <laughs> เลิศสะแมนหาขวมเงย <laughs> เป็นแม่มดก็ได้เป็นคนที่น่ารักก็ได้บอกว่าเป็นเจ้าแม่งูก็ได้ <laughs> เป็นได้ทุกอย่าง <laughs> หูจักเปิดโลกเปิดหูเปิดตาได้แม่ ว่ามันเขามาเบิ่งคลิปเพิ่นมาด่าแต่เพิ่น <laughs> เฮ็ดได้คือเพิ่นบ่นั่น หาขวมมันนี่ <laughs> เห็นไหม เลยมาด่านคอมเมนต์เลยมัวแต่สาบยัดคาถาอยู่เนี่ย มา เห็นไหม อันนั่นไหมอีตัวโกงไหมอีตัวโกงอีคนที่หลงมักพระเอกไหมมันชื่ออย่างหนอมันเอากิดนะเอากิดแทงงูเลยเด้แทงฉึกเลยโอ้ยคอยละสะใจมันแบบว่าแทงสะใจอันนั้นอย่างหมอผีกับลีลาเด้หมอผีกับลีลาลีลาเด้คันเป็นคอยนี่ สู้รบกันเป็นร้อยรอบแล้วโอ้ยคอยละนี่ละมันอินน้ำหนังเนี่ยพวกเจ้าเบิ่งคลิปข่อยก็อินน้ำคลิปข่อยเห็นบ่สัมพ่อเขามาด่าข่อยยังข่อยเบิ่งหนังข่อยก็อินน้ำหนังอะใจสีขาดน้ำหนังข่อยหลังงึดโอ้ยเนาะอือฮึ ว่ามาแล้วเดี๋ยวข่อยสิเศษล่างให้เจ้าของเป็นแม่หมดมืออื่นก่อนมืออื่นก่อนมือนี้เศษบ่ทันได้ต้องบ่ทันได้มีเสียผ้าบ่ทันได้มีอันสุดงูต้องไปหาซื้องูก่อนเอามาอันผมงอกมีแล้วผมงอกผมขาวน่ะผมขาวยาวๆน่ะมีแล้วแต่ว่างูบ่ทันได้มีมื้ออื่นสิไปเศษงูแล้วก็สิมาเล่นตลกให้เบิ่งเด้อบัดนี้คนปัญญาอ่อนทำได้ทุกอย่างนี่แค่เห็นบ่แล้วฉันเต้น <laughs> สวัสดีค่ะยายจากควีนแลนด์สวัสดีนะคะ แม่นความเจ้ายาย ยายชมพู่พูด อย่างนี้ยายชมพู่พูดจากับแม่ย่าน่ารักที่สุดขอบคุณมากๆนะคะเนาะยายเนาะอิลีเดอาสาบให้เป็นบริวารยายตลอดอิลีเดคนที่ด่ายายชมพู่ยายชมพู่จะสาบให้เป็นบริวารยายชมพู่ได้กลายเป็นงูตลอดชั่วชีวิตทุกภพชุดพลาดไปยายชมพู่สั่งอะไรขอให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างยายชมพู่สั่งบอกว่าเอาเงินมาให้ยายชมพู่ก็เพียงเอาเงินมาให้ยายชมพู่ยายชมพู่สั่งบอกเอาทองมาให้ยายชมพู่ก็เพียงเอาทองมาให้ยายชมพู่ยายชมพู่สั่งบอกอยากกินล็อบสเตอร์ยักษ์ก็เพียงเอาล็อบสเตอร์ยักษ์มาให้ยายชมพู่กินจะได้กินซูยายชมพู่สั่งบอกว่าจะกินวาซาบิโซก็เพียงเอาวาซาบิโซมาให้ยายชมพู่กินยายชมพู่สั่งอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างอับดุลเฮ้ยถามอะไรตอบได้ไหมได้อันนั้นสีอะไรอ่าสียังไงเดี๋ยวก่อนเบิ่งก่อนสีฟ้า <laughs> สีฟ้า <laughs> แล้วสมันแต่เลยเบา <laughs> ทำดีๆสิจ้าจะได้ไม่โดนด่าเอาก็ไม่ได้ด่าใครนะยะมาด่าฉันบ้าได้ไงฉันไม่ได้ด่าเธอนะจ๊ะ <laughs> เออฉันไม่ได้ด่าใครนะฉันแค่ทำคลิปกินโชว์ ทำดีๆสิจะไม่ได้มีคนด่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแค่ทำคลิปกินโชว์ที่บ้านฉัน <laughs> เดี๋ยวเสกให้เป็นงูเลยเดี๋ยวเหอะ <laughs> เสกให้เป็นงูตลอดทุกทบทุกชาติไปเลยนะ <laughs> น้ำลายเต็มจอแล้ว <laughs> นั่นน้ำลายคาถามหาวิเศษ น้ำลายวิเศษ <laughs> อินคักอินนี่เลยเด้โอ้คนบางคลิปยายชมพู่กับอินยายชมพู่บางหนังกับอินโอ้ยอินคักเมื่อคืนเนี่ยอินจนปวดหัว <laughs> สมาคือหน้าในขากันแท้คือหน้าในอันอันนี้กันแท้งูก็ได้เนาะ <laughs> แล้วใช่ไหมแต่เลย อย่างนี้การละครเนาะย้ายถ้าเป็นชีวิตเฮานี่นะสาบได้สิบรอบว่ามันเป็นสิบรอบได้ลูกหลานได้ร้อยรอบแล้วนะแต่อยากหัวเออมวนมวนเบิ่งหนังเขาไปเบิ่งเดินบ่สิจบแล้วเดี๋ยวข่อยคิดว่ามันสิอวสานแล้วอืมมันสิถึงอวสานแล้ว ใครได้ยายชมพูเป็นสะใภ้คือโชคดี เพราะยายขยันมากอีหลีเด้เห็นปะยายชมพูขยัน อืมยายชมพูขยัน อืมขยันหาเงินหาทอง ขยันให้บ้าน บ้านเอียงก่อนละบ้านเรือนสะอาดสะอ้านเห็นปะขยันเอาใจลูกเอาใจผัว อืมขยันทุกสิ่งทุกอย่างขยันซักผ้าซักผ้ายังซักมือเลยเห็นบ่นั่นน่ะ ตากอยู่นั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะเออเลิศสะแมนแตนเลย ขยันเบิ่งตากผ้าก็เรียบร้อยบ่มีหม่องอันยับยุยี่เลยสิบอกให้เบิ่งซักรองเท้าสีชมพูน่ะของเจ้าของน่ะซักมือทั้งนั้นบ่อืมบ่สะอาดสะอ้านพุ่นน่ะบ่มีใบมงใบไม้ตกเลยได้สิบอกให้พุ่นน่ะบ่มันเลิศมันสะอาดบ่อืมบ่บ่เวลากินแฟนคลับบอกว่ากินซกมก กินซกมกบ่ได้บ่มีหม่องเลอะบ่มีหม่องสกปรกเลยกินก็เสร็จปากเสร็จหนึ่งบ่มีหม่องเลอะบ่มีขี้มูกบ่มีนั่นบ่มีอันนี้เลย อืมบ่แค่กินคำใหญ่ซื่อๆคำใหญ่ตาสวดซื่อๆ <laughs> ว่าสิมาให้นางกินสมิธสมอยอยู่สันติเดียวนี่ว้ายบ่แม่นนางเอกเลยเดี๋ยวนี้อืมบ่แม่นนางเอกเพราะสิมานั่งกินสมุดสมอยเดี๋ยวนี้เป็นตัวโกงเด้นี่ตัวตัวโกงอเจ้ามาแม่หญิงกาลเกตเด้นี่ ไม่รู้เลยแม่หญิงกาลเกตอ่ะ เออไหมกระโดดถีบเขี้ยวหักเลยนะแม่หญิงกาลเกตอ่ะเออไม่รู้สันแล้ว <laughs> แล้วสมันตันเลยเบยยายเจ้าเฮ็ดให้คอยหัวหลายนางทาลูกสอบหัวอยู่คนเดียว แต่คน แต่คนเบิ่งหน้า <laughs> ขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามาเบิ่งยายพูเรามีความสุขไปกับยายชมพู่นะจ๊ะพ่อใหญ่ไปใส่ลูกสาวหล่าไปใส่อ๋อพ่อใหญ่เบิ่งทีวีอยู่ในห้อง ในเฮียนบ่แม่นในห้อง ในบ้านแล้วน้องแตงไทยไปเฮ็ดงานมื้อนี้วันเสาร์น้องไทยไปเฮ็ดงานนี่วันวันอาทิตย์จันทร์อังคารศุกร์ว่าไม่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 วันวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็ วันจันทร์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสไปโรงเรียน แล้วก็วันพุธวันศุกร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่มื้อเฮ็ดงาน อืมสี่มื้อเฮ็ดงาน แล้วก็วันวันจันทร์อังคาร วันพฤหัสไปโรงเรียนเห็นบ่ไปโรงเรียน แล้วก็ไปเฮ็ดงานน้องไทยบ่มีมื้ออยู่มื้อเสาร์เลย พี่น้องเอ้ยเออเห็นบ่นี่แหละเลี้ยงลูกต้องเลี้ยงให้คุ้มมันใหญ่ขึ้นมาให้มันไปเฮ็ดงานบ่แม่นว่าเลี้ยงลูกให้มันแบบเป็นภาระของเจ้าของ อืมเลี้ยงลูกต้องรู้จักเลี้ยงมันว่ามันใหญ่แล้วอายุยี่สิบแล้วบ่แม่นสิมาแบบว่านั่งอันอยู่เฮียนซื่อๆอันหายใจถิ่มซื่อๆเสียชาติเกิดซื่อๆมันบ่แม่นเฮาสิร่ำรวยมีเงินมีทองเฮาก็ต้องเลี้ยงลูกให้มีประโยชน์อืมบ่แม่นให้มันมาผลาญเฮาอย่างเดียวเราเลี้ยงลูกให้มันรู้จักแบบมีประโยชน์ให้มันรู้จักคุณค่าของเงินให้มันจกรู้จักเฮ็ดงงเฮ็ดงานอืมว่าแล้วก็สิสั่งขี้มูกใส่ก่อนบัดทีนี้บ่สั่งดอกเอาแค่เอาจกเข้าไปหูดังปึ้งๆน่ะน้ำมูกมันไหลอีหลีเด้ค่อยบ่ถูกบ่ถ้าเฮาฮักลูกนะเฮาเลี้ยงลูกต้องรู้จักให้มันทำมาหากินว่าขอบคุณสำหรับรูปหัวเราะใครรูปหัวใจน้ำนี้จะให้แต่รูปหัวเราะหลายเห็นว่านี่ <laughs> มันสิมีไอ้กามนะบ่อ้าแต่ปากหัวเราะ มันสิมีไอ้กามแต่เนี่ยเอารูปหัวใจมันน้ำแน่ <laughs> ยายกินข้าวแล้วบอกกินแล้วค่ะอีหลีเด้คอยสิเว้าให้ฟังเออมีลูกมีผัวต้องใส่ให้คุ้มเออยังเขามีผัวเขาก็ต้องใส่ให้คุ้มคือกันอืม ใส่เวลากินเวลานอนเวลาเที่ยวเวลาทำความสะอาดเนี่ยบ้านช่องเวลาให้อย่างเขาใส่มันให้คุ้มมีลูกมีผัวน่ะนะเข้าใจบ่ อืมบ่แม่นว่าสิใส่ตั้งแต่เจ้าของอืมเห็นบ่ <laughs> ไม่กินโชว์อีกเหรอยายกินแล้วจ้าแต่ว่าพระท่านได้อัพคลิปเอ้าแบตเตอรี่ขึ้นหมดเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ บ่ได้นี่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแบตเตอรี่ขึ้นหมด แบตเตอรี่ขึ้นบ่ เอ้าแบตเตอรี่มันขึ้นบ่นี่ โอ้แบตเตอรี่บ่ขึ้นตัวนี้ แบตเตอรี่หมดพี่น้อง แบตเตอรี่หมดแม่มันบ่ขึ้นเขาเสียบแล้วมันบ่ขึ้นสงสัยปลั๊กมันเด้งเออ ปลั๊กก็บ่เป็นใจดิอืมขอนะแชร์นะคะแชร์ไปเลยจ้าแชร์ไปเลยบ่ต้องขออนุญาตแชร์ไปเลยจ้าแค่ให้ทุกชิมนะเด้อเห็นว่านี่อือฮึ <laughs> เห็นว่ากันหักยายชมพูเด้อจ้าเด้ออันแบตเตอรี่หมดเด้พี่น้องเนี่ยมันขึ้นขีดแดงแล้วชาร์จแบตแล้วมันไปใส่คือบ่อันนี้ แบตข่อยน่ะข่อยชาร์จแล้วเด้ มันหังบ่ขึ้นอือคนละงึด แม่นบ่พี่น้อง พวกเจ้าเลี้ยงลูกนะอย่าให้มันมาแบบว่าขี้ข้านเด้อบ่แม่นว่าฮักลูกบ่ใส่ลูกฮักลูกบ่อยากให้ลูกเฮ็ดงานเฮ็ดการบ่แม่นเด้เฮาฮักลูกเฮาต้องใส่มันโลดใส่มันให้มันเฮ็ดกับข้าวให้มันกวาดบ้านถูเฮียนให้มันไปเฮ็ดงาน มันมันใหญ่ขึ้นมามันจังสิซอยเจ้าของได้ บ่แม่นว่าเฮ็ดให้มันหมดบ่แม่นเด้มันใหญ่ขึ้นมามันซอยเจ้าของบ่ได้เด้บัดนี้มันลำบากเฮาเด้บัดทีนี้เพราะมันใหญ่ขึ้นมาแล้วอ่ะ แม่นบ่พวกเจ้าว่าบ่เออผู้ชายผู้หญิงคือกันกับเนาะฮักลูกน่ะเฮาต้องเลี้ยงลูกรักลูกให้ถูกทางแม่นบ่บ่แม่นว่าเจ้าของมีเงินแล้วพออยู่พอกินแล้วบ่ให้ลูกเฮ็ดงกเฮ็ดงานบ่ให้ลูกเฮ็ดอีหยังมีแต่พ่อกับแม่เฮ็ดให้ใหญ่ขึ้นมามันบ่ฮู้จักความเด้เวลามีครอบครัวไปมันก็บ่ดีเด้มันสิแบบเป็นภาระของครอบครัวทั้งผัวครอบครัวทั้งแม่เฒ่าทั้งพ่อเฒ่ามันสิเป็นจังซั่นมันบ่ดีเด้เฮาฮักลูกเฮาต้องแบบว่าสอนให้ลูกเฮาฮู้จักทำความสะอาดฮู้จักเป็นคนดีฮู้จักขยันทำมาหากิน แม่นบ่เว้าแล้วแบตเตอรี่ก็บ่เป็นใจได้สิหมดแล้วเห็นบ่แบตเตอรี่ข่อยคือสิหมดเร็วแท้ข่อยกำลังมันอยู่โอ้ยข่อยละงึดเว้ามาแล้วเหลียใจเด้เนาะแบตเตอรี่บ่เป็นใจเลย